นิยายวาย แค่มีคุณ บทที่ 1ผมอยากเลี้ยงข้าวคุณครับ อ่ะ ไม่ได้สิ เสียมารยาท ผมหมายถึง คุณสนใจจะทำงานในตำแหน่ง เพื่อนทานอาหารไหมครับ ถ้าจู่ๆมีใครมาถามเช่นนี้ คุณว่าปฏิกิริยาของคนทั่วไปจะเป็นอย่างไร คงนึกว่าเจอพวกหลอกลวงต้มตุ๋นเข้าแล้วสิ ในโลกนี้จะมีงานสบายๆแบบนี้ที่ไหนกัน ปฏิกิริยาแรกของเซี่ยฝานเทียนเมื่อได้ยินคำถามเช่นนี้ก็คือ เผ่นดีกว่า เซี่ยฝานเทียนเป็นนักเขียนพาร์ทไทม์ของนิตยสารอาหารฉบับหนึ่ง ช่วงเช้าวันนี้เมื่อเขาเข้าออฟฟิศก็พบจดหมายเลิกจ้าง อยู่บนโต๊ะทำงาน ใช่ว่าเขาทำผิดกฎระเบียบอะไรของบริษัท แต่เพราะสำนักพิมพ์ต้องการปรับโครงสร้าง การบริหารภายใน เพื่อให้สอดรับกับช่วงเศรษฐกิจตกสะเก็ดตามปกติก็เท่านั้น จึงต้องเชิญพนักงานที่เห็นว่าไม่ค่อยมีประโยชน์มากนักเช่นเขาออกอย่างไม่มีทางเลือก แม้จะได้รับเงินชดเชยการเลิกจ้างให้2 เดือน แต่มาแจ้งกระทันหันเช่นนี้ แน่นอนว่าเขาย่อมหางานใหม่ไม่ทันแน่ๆ ปัจจุบันนี้งานก็แสนจะหายากสำหรับคนที่ถูกเลิกจ้างงานทั้งๆที่มีภาระ ทั้งผ่อนบ้านผ่อนรถ และเลี้ยงดูครอบครัว ช่างเป็นเรื่องน่าปวดหัวยิ่งนัก โชคดีที่เขาโดนเทจากผู้ชายที่เขาเคยเลี้ยงดูปูเสื่อไว้ก่อนหน้านี้ด้วย ด้วยเหตุว่าเขาไม่เอาไหน ก็เลยประหยัดค่าใช้จ่ายบางส่วนไปได้บ้าง แม้บาดแผลทางใจจะยังไม่หายสนิท แต่ก็ถือว่าสามารถลดภาระเรื่องปากท้องไปได้ ในสภาวะการเช่นนี้ เมื่อนึกขึ้นได้ว่าช่วงที่ยังไม่มีงานทำต้องประหยัดแบบรัดเข็มขัดก็ยิ่งเครียด ช่างประจวบเหมาะเหลือเกินที่เขาผ่านร้านอาหารญี่ปุ่นหรูหราและอร่อยเลื่องชื่อร้านหนึ่ง เมื่อตรึกตรองสักพักแล้วก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในร้าน เพื่อผ่อนคลายอาการจิตตกด้วยอาหารอร่อย ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรในชีวิตก็ตาม เรื่องกินจะต้องมาก่อน เขาติดนิสัยฉลองด้วยการกินเมื่อเจอเรื่องน่ายินดี หรือปลอบใจตัวเองด้วยการกินอีกเมื่อเจอเรื่องแย่ๆ เพราะเขาถือคติว่าการให้รางวัลชีวิตด้วยอาหารอร่อยทำให้ไม่เสียชาติเกิด เวลานี้เลยช่วงอาหารเที่ยงมาแล้ว ภายในร้านจึงมีลูกค้าเหลืออยู่บางตา ไม่คึกคักนัก เขาเลือกนั่งโต๊ะที่อยู่ลับตาคน หลังจากกวาดสายตาไปที่เมนูอาหารก็สั่งปลาดิบ และเซตปลาซาบะย่างกับพนักงานรับออเดอร์ สักครู่หนึ่งอาหารที่สั่งก็มาเสิร์ฟบนโต๊ะ ปลาซาบะนั้นย่างได้หนังเกรียมพอดี เนื้อปลาสดฉ่ำ ส่วนปลาแซลมอนสดกับข้าวสวยเม็ดขาวๆ ช่างชวนให้เซี่ยฝานเทียนน้ำลายสอ เขารีบนำตะเกียบที่พกติดตัวเป็นประจำออกมาจากกระเป๋า ยกถ้วยข้าวขึ้นอย่างตื้นตัน แล้วก็ลุยคีบปลาซาบะย่างที่ยังมีไอความร้อนลอยฟุ้งอย่างไม่รีรอ เมื่อคีบหนังที่กรอบเกรียมออก น้ำมันที่ไหลเยิ้มออกจากตัวปลา ช่างทำให้หัวใจของเซี่ยฝันเทียนเต้นแรงขึ้น ตึกตัก ตึกตัก ตื่นเต้นที่จะได้สัมผัสรสสวรรค์ คีบเนื้อปลาใส่ปาก ต่อด้วยหัวไชเท้าบด แล้วก็ข้าวเปล่า รสชาติแห่งความอร่อยนั้นทำให้เขาลืมความเจ็บปวด จากอาการอกหักและอาการจิตตกที่ถูกเลิกจ้างไปจนหมดสิ้น รอยยิ้มแห่งความสุขปรากฏขึ้นบนใบหน้า ข้าวและปลาถูกคีบใส่ปากคำต่อคำอย่างเพลิดเพลิน ความสดอร่อยของปลาแซลมอนที่ให้ความรู้สึกเหมือนละลายในปาก ยิ่งทำให้เซี่ยฝานเทียนรู้สึกว่า แม้ราคาอาหารจะแพงไปสักนิดแต่ก็คุ้มค่าเงินเป็นที่สุด เขาจดจ่อกับการกินมากเกินไป กระทั่งน้ำซุปมิโซะหยดสุดท้ายไหลเข้าปาก จึงไม่ทันสังเกตว่ามีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ขณะเขากำลังกินอย่างเอร็ดอร่อย เมื่อกินอิ่มแล้วก็ลูบท้องที่อิ่มแปร่เบาๆ จากนั้นถือกระเป๋าเดินไปยังเคาน์เตอร์เช็คบิล แต่แคชเชียร์กลับแจ้งเขาว่ามีคนจ่ายค่าอาหารให้เขาเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งขอให้เขาไปพบที่โซนห้องส่วนตัวอีกด้วย ด้วยความสงสัยจึงเดินตามพนักงานสาวเข้าไปถึงโซนห้องส่วนตัวที่อยู่หลังร้าน เพราะเขาก็ต้องการจะพบคนคนนั้น เพื่อขอบคุณเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเลี้ยงข้าวเขาด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่เขาจะกินฟรีๆแล้วจากไปแบบ ไม่รู้บุญคุณไม่ได้เด็ดขาด เพราะดูเป็นการเอาเปรียบ ซึ่งคนอย่างเซี่ยฝานเทียนทำไม่ลงแน่นอน เมื่อเข้าไปในห้อง คนที่นั่งรอเขาอยู่อายุราว50เศษ ลักษณะท่าทางเหมือนผู้ดีอังกฤษที่หลุดออกมาจากสวนสไตล์อังกฤษอย่างไรอย่างนั้น รอยยิ้มสุภาพบุรุษที่จริงจังและเปี่ยมไปด้วยความมีน้ำใจ ให้ความรู้สึกเป็นกันเอง งั้นผมจะไม่พูดอ้อมค้อมแล้วกันนะ บุรุษผู้นั้นพ่นประโยคที่เหลือเชื่อออกมาตั้งแต่เริ่มต้นบทสนทนา รายละเอียดของงานก็นิดเดียว แค่เป็นเพื่อนคนคนหนึ่ง ทานอาหารวันละ3มื้อเท่านั้น ส่วนเรื่องเงินเดือนสามารถคุยกันได้ นอกเหนือจากมื้ออาหารก็เป็นเวลาส่วนตัวของคุณ แบบนี้ แปลกเหลือเกิน มีงานแบบนี้ด้วยหรือ ฟังดูเหมือนพวกหลอกลวงต้มตุ๋นอะไรทำนองนั้น คุณไม่ต้องตอบตกลงตอนนี้ กลับไปคิดให้ดีก่อนก็ได้ นี่นามบัตรผม ถ้าคุณสนใจติดต่อผมมาได้ทุกเวลา บุรุษผู้อาวุโสกว่าเอานามบัตรยัดใส่มือโดยไม่เปิดโอกาสให้ปฏิเสธ แล้วส่งยิ้มให้จนเซี่ยฝานเทียนเดินออกจากห้องไป เซี่ยฝานเทียนเก็บนามบัตรไว้ในกระเป๋าสตางค์ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ลืมเรื่องทั้งหมดไปอย่างรวดเร็ว3 สัปดาห์ผ่านไปช่วงบ่ายวันหนึ่งที่อากาศร้อนอบอ้าวสุดๆ ขณะที่เซี่ยฝานเทียนกำลังนอนกลางวันเพลินๆ หลังกลับจากไปตระเวนสมัครงานก็ต้องสะดุ้งตื่นจากเสียงดังสนั่นของกริ่งประตูบ้าน เขาตื่นมาในสภาพผมเผ้ากระเซอะกระเซิงเดินสลึมสลือไปเปิดประตูอย่างหงุดหงิด แล้วเขาก็เห็นผู้ชายหลายคนในชุดสูทสีดำกำลังยืนเรียงหน้ากระดานอยู่หน้าประตูบ้าน สวัสดีครับพวกเราเป็นเจ้าหน้าที่จากธนาคารฟงเซิงบ้านหลังนี้ถูกยึดแล้วเพราะคุณเซี่ยจงเย่ไม่สามารถชำระเงินกู้จากการนำบ้านไปจำนองกับธนาคารตรงตามกำหนดเวลาได้หลังจากทั้งสองฝ่ายได้ทำข้อตกลงร่วมกันคุณเซี่ยยินยอมให้ธนาคารยึดบ้านหลังนี้พวกเราจึงมาปิดป้ายขายบ้านตามหน้าที่ครับ อะไรนะผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย โถเอ้ยพ่อภาระผ่อนบ้านก็เขาทั้งนั้นผ่อนส่งไม่เคยล่าช้าสักงวดแถมงวดสุดท้ายก็เพิ่งผ่อนไปไม่กี่เดือนที่ผ่านมาทำไมจู่ๆบ้านกลับถูกธนาคารยึดซะแล้วเนี่ย เซี่ยฝานเทียนเบิกตาโพลงขึ้นมาทันทีเขาไม่รอช้ารีบถามข้อมูลอย่างละเอียด คุณเซี่ยนำบ้านหลังนี้ไปจำนองเพื่อกู้สินเชื่อกับธนาคาร นี่เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เมื่อรับเอกสารมาพินิจพิเคราะห์แล้วก็พบว่าทั้งเอกสารหลักฐานและลายเซ็นเป็นของพ่อไม่ผิดเพี้ยน ส่วนรายละเอียดอื่นๆพวกเราไม่ทราบแน่ชัดเรามาประเมินราคาบ้านตามหน้าที่เท่านั้นกรุณาหลีกทางให้พวกเราเข้าไปในบ้านด้วยครับเราจะได้จัดการสำรวจประเมินราคาโดยเร็ว พ่อนะพ่อ เขาหลีกทางให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเข้าไปในบ้านโดยสะดวกเพราะรู้ดีว่าขวางทางไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรสู้โทรถามพ่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจนเลยจะดีกว่า เขาหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วเดินออกมานอกบ้านเพื่อโทรหาพ่อแต่ปลายสายกลับไม่ว่างและไม่ว่าจะโทรอีกกี่ครั้งก็ไม่มีใครรับ เซียฝานเทียนโมโหสุดขีดเผลอลั่นวาจา ไอ้พ่อเฮงซวย เขาเดือดจัดจนคิดจะเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งแต่ตั้งสติได้ก่อนพอฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าหากมือถือพังก็ต้องเสียเงินซื้อใหม่ไม่คุ้มที่จะทำอย่างนั้น เขาได้แต่กระทืบเท้าเพราะไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปคาดเดาได้ว่าตอนนี้พ่อเขาคงหนีหนี้หายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว พ่อของเขาไม่ค่อยสนใจดูแลครอบครัวมักหายหน้าหายตาไม่กลับบ้านเป็นครึ่งเดือนอยู่บ่อยๆเขาเคยชินกับนิสัยเหลวไหลของพ่อมาแต่ไหนแต่ไร แต่ก็คาดไม่ถึงว่าการกระทำของพ่อจะทำให้เขาซวยหนักถึงขั้นนี้ บ้านถูกยึดไปแล้วจากนี้เขาจะไปซุกหัวนอนที่ไหนล่ะ บ้านหลังนี้เขารับภาระผ่อนมาเกือบ10 ปีเขาจึงมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้เช่นเดียวกัน จำนองบ้านเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่บอกกันสักคำคิดจะเอาไปจำนองก็ทำซะดื้อๆเจ้าหน้าที่ธนาคารเดินออกจากบ้านหลังสำรวจประเมินราคาเสร็จอย่างรวดเร็ว นี่เป็นเอกสารแจ้งย้ายออกกรุณาขนของออกล่วงหน้า1 เดือนขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ เมื่อกลับเข้ามาในห้องเขาก็นั่งเหม่อลอยอยู่พักใหญ่และพยายามโทรหาพ่อหลายครั้งแต่ไม่รับสายสุดท้ายก็แน่ใจว่าพ่อปิดมือถือหนีไปแล้ว น่ารังเกียจ กล้าทำแต่ไม่กล้ารับเฮงซวยชะมัด มัวแต่โมโหก็ไม่เกิดประโยชน์ ไหนๆบ้านก็ถูกยึดไปแล้ว มีทางเลือกเดียวคือซื้อกลับคืนมาให้ได้ เขาถอนหายใจอดคิดไม่ได้ว่า ตัวเองช่างดวงซวยที่มีพ่อขาดความรับผิดชอบขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้ที่จะย้ายออกภายใน1 เดือน ก่อนจะโดนเทคนรักเก่าของเขาได้ถลุงเงินออมของเขาจนหมด ส่วนเงินเดือนกว่าครึ่งก็หมดไปกับค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ และค่าประกันภัย ที่เหลืออยู่เป็นค่าอาหารและค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แม้แต่คิดเช่าบ้านก็ยังไม่มีเงินมัดจำค่าเช่าแล้วตอนนี้ เมื่อย้อนนึกถึงแฟนเก่าตอนที่คบกัน ไอ้หมอนั่นยืมเงินเขาเป็นว่าเล่น รวมๆแล้วก็ปาเข้าไปหลายหมื่นดอลลาร์ ถ้าอีกฝ่ายเห็นแก่ความรักในอดีตยินดีคืนเงินให้ บางทีเขาอาจจะก้าวข้ามสถานการณ์ที่ย่ำแย่ได้โดยไม่ต้องเป็นหมาข้างถนน ว่าแล้วเขาก็ตัดสินใจไปหาแฟนเก่า ตอนเลิกกันไอ้หมอนั่นพูดตัดขาดอย่างไม่มีเยื่อใย คิดว่าถ้าโทรไปคงไม่รับสายแน่ ก่อนออกจากบ้านเขาส่งข้อความแจ้งล่วงหน้าถึงสภาพที่เขากำลังเผชิญอยู่ เผื่อจะได้รับความเห็นใจ ไม่คาดคิดว่าพอไปถึงมันกลับไม่อยู่บ้านซะนี่ น่าจะเป็นอย่างนั้น ตามนิสัยปกติของมันไม่แน่ว่าอาจจะหนีไปแล้วก็ได้ แม้จะหมดหนทาง แต่เมื่อเลิกกันแล้วก็ไม่ควรลดศักดิ์ศรีไปทวงเงินคืนจากแฟนเก่า ไอ้หมอนั่นก็ไม่ใช่คนรักที่เข้าอกเข้าใจเขาสักนิด อย่าคาดหวังเลยว่ามันจะเป็นห่วง ขากลับเขาอยากจะซื้อหนังสือพิมพ์สักฉบับเผื่อมีโชคเจองานดีๆ ที่มีที่อยู่ที่กินได้ งานที่สมัครไปช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ไร้วี่แววว่าจะติดต่อกลับ หางานก็แบบนี้แหละ ต้องลองสมัครไปเรื่อยๆ จึงจะมีโอกาส ครั้นเปิดกระเป๋าสตางค์ออกมาก็เหลือบไปเห็นนามบัตรสีดำที่พิมพ์ตัวอักษร ชื่อเซินเปิ่นฉีเป็นตัวเบ้อเร่อด้วยสีทองอย่างประณีตทำให้เขานึกถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นเมื่อ3 สัปดาห์ก่อน ในโลกนี้มีงานประเภทให้กินอาหารฟรีแถมยังได้เงินอีกด้วย จริงๆนะหรือ คิดกลับไปกลับมาหลายตลบ เขาก็ยังรู้สึกแปลกๆเหมือนเดิม ช่วงนี้ในไต้หวัน เกิดคดี หลอกลวงต้มตุ๋นด้วยสารพัดวิธีไม่เว้นแต่ละวัน ไม่แน่ว่าพอไปแล้วอาจจะโดนหลอกก็ได้ ตอนนี้ก็จนกรอบแทบหมดเนื้อหมดตัวอยู่แล้ว ไม่เหลือเงินไว้ให้ใครมาปอกลอกอีกแล้ว แม้ไม่มีทีท่าจะสนใจงานนี้แม้แต่น้อย แต่ยังไม่คิดจะโยนนามบัตรทิ้งไป กลับเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์อย่างดีซะอีก ช่วงชีวิตหลังจากนั้นก็แวะไปหาเพื่อนเพื่อยืมเงินบ้าง ลองสมัครงานใหม่ดูบ้าง เคยได้ยินว่าดวงของคนเรามีขึ้นมีลง พักนี้ดวงเขาคงตกจึงซวยเป็นพิเศษ ยืมเงินใครก็ไม่สำเร็จ แถมงานก็ยังหาไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังหกล้มขาหักอีก ซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆเลย ต้องพักฟื้นรอให้ขยับตัวได้มากกว่านี้ก่อน เรื่องย้ายบ้านก็กระชั้นชิดเข้ามา ในยามอับจนหนทางเขาจึงลองโทรหาผู้ชายที่ชื่อเซินเปิ่นฉีด้วยความหวังอันริบหรี่ เสียงในสายดังตุ๊ดๆทำให้เขาใจเต้นรัวผิดปกติ แม้จะตื่นเต้นแค่ไหนแต่ท้องที่หิวโซของเขาก็เอาชนะสมองไปได้ชั่วขณะ อีกฝ่ายรับสายอย่างรวดเร็ว เซินเปิ่นฉีรับสายด้วยอาการดีใจอย่างปิดไม่มิด ทั้งสองนัดสัมภาษณ์งานกันช่วงบ่ายสองที่สวนดอกไม้ จาวรื่อ เขายัดขนมปังเข้าปากอย่างเร่งรีบ รู้สึกราวกับว่าไม่ได้ลิ้มรสชาติของอาหารมานานมากแล้ว ไม่ว่างานนี้จะทำให้เขาต้องทำอะไร เพียงแค่ไม่ใช่งานที่ผิดกฎหมายและมีอาหารให้กิน เขาก็เตรียมจะพยักหน้ารับอย่างแน่นอน เมื่อมาถึงสถานที่นัดหมาย ขณะยืนอยู่หน้าคฤหาสน์หรูหลังใหญ่สไตล์อังกฤษ ที่อลังการจนน่าตกตะลึง เขาก็เกิดกังวลขึ้นมาว่าน่าจะมาผิดบ้าน เพราะจดที่อยู่ผิด เนื่องจากป้ายชื่อบ้านพื้นเป็นสีดำซึ่งเขียนด้วยตัวอักษรสีเงินที่แขวนอยู่ เหนือเสาข้างประตูสไตล์ยุโรป กลับปรากฏชื่อเพียงสองตัวคือ ชิวหยวน ซึ่งไม่ใช่ชื่อของคนที่เขากำลังจะมาพบ จึงอยากโทรเช็คเพื่อความแน่ใจ แต่แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า มือถือถูกระงับการโทรเพราะค้างค่าบริการ ขณะที่กำลังสับสนอยู่ว่าจะกลับดีหรือไม่นั้น ก็ปรากฏว่ามีหญิงสาววัยกลางคนในชุดเมดออกมาเปิดประตูต้อนรับ คุณเซี่ยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ทันใดนั้นก็รู้สึกโล่งอกที่ไม่ได้มาผิดบ้าน จากนั้นเขาก็ได้รับเชิญให้เข้าไปข้างใน คุณเซินเปิ่นรอคุณอยู่ค่ะ เชิญตามดิฉันมา ภายในบ้านตกแต่งอย่างสวยงาม กระเบื้องหินอ่อนสีขาวถูกเช็ดจนสะอาดเงาวับ ไม่ทิ้งฝุ่นให้เห็นเลยแม้แต่น้อย ที่กระจกหน้าต่างยาวจรดพื้นแขวนม่านยาวสีขาวทุกบาน เสากลมและลวดลายบนเพดานมีให้เห็นทุกหนทุกแห่ง เมื่อเดินทะลุระเบียงทางเดินมาถึงโถงใหญ่ก็พบบันได ทางขึ้น ปูด้วยพรมยาว แดงยาวไปถึงชั้นบน ช่างเหมือนฉากในภาพยนตร์อย่างไรอย่างนั้น ถึงอย่างไรก็ยังรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะจ้างเขามาเป็นเพื่อนทานอาหารเพียงอย่างเดียว ต่อให้เจ้าของคฤหาสน์หลังนี้กินอิ่มแล้วไม่มีอะไรทำ หรือรวยล้นฟ้าแต่ไม่มีที่ให้ใช้เงิน หรือจ้างคนมาเป็นเพื่อนทานอาหารก็เป็นเรื่องเหลือเชื่ออยู่ดี ชั่วพริบตาก็เดินมาถึงห้องอาหารที่มีโต๊ะอาหารยาวสีขาวตั้งอยู่ ป้าเมดบอกให้เขารอสักครู่แล้วเดินจากไป สักครู่เมดสาวสองคนในชุดผ้ากันเปื้อนสีน้ำเงินก็ยกจานอาหารเดินตรงมา คุณคะ ทานอาหารกลางวันหรือยังคะ ยังเลยครับ คุณเซินเปิ่นฉีแจ้งว่าติดธุระสำคัญยังปลีกตัวมาพบไม่ได้ หากคุณไม่ติดขัดอะไรลองชิมอาหารฝีมือเชฟของที่นี่ไปพลางๆก่อนนะคะ สายตาจ้องเขม็งไปยังข้าวซุปมิโซะและออเดิร์ฟต่างๆที่มีไอร้อนลอยกรุ่นออกมา เซียฝานเทียนลืมตัวกลืนน้ำลายเอื้อกๆเพราะอยากกินมากไม่คิดจะปฏิเสธให้เสียเวลา หลังจากนั่งลงบนเก้าอี้เรียบร้อยสาวรับใช้ก็เสิร์ฟอาหารขึ้นโต๊ะทีละจานมีออเดิร์ฟซูชิรวมปลาดิบผัดผักไข่ตุ๋นปลาย่างและกิมจิหลากหลายชนิด แต่ละอย่างที่จัดมาดูกระจุ๋มกระจิ๋มและประณีตล้วนเป็นอาหารญี่ปุ่นชั้นสูงราคาแพงทั้งสิ้นคนที่คร่ำหวอดอยู่กับนิตยสารอย่างเขาแม้จะไม่ใช่ตัวท็อปแห่งวงการแต่ก็มองออกไม่พลาดแน่นอน ในเจ้าของบ้านเต็มใจให้กินแล้วย่อมไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ อาหารอร่อยนั้นมีไว้เพื่อลิ้มรสนี่คือคติประจำใจอีกข้อของเซี่ยฝานเทียนต่อให้วันนี้พลาดงานตามที่หวังไว้ก็ตามเดินทางมาตั้งไกลแค่กินอาหารของพวกเขาฟรีสักมื้อคงไม่เกินเลยไปหรอก ท่าทางเจ้าของบ้านดูจะไม่ใส่ใจกับอีกแค่เงินค่าอาหารเล็กๆน้อยๆด้วยซ้ำ เมื่อคิดได้ดังนั้นเซี่ยฝานเทียนก็กินอาหารอย่างสบายอารมณ์เรื่องอื่นเอาไว้ค่อยว่ากัน มือหยิบตะเกียบยกขึ้นพนมพร้อมเอ่ยคำว่ากินแล้วนะจากนั้นเขาก็กินอย่างสำราญถ้าจับตะเกียบคีบข้าวและตามด้วยอาหารชนิดต่างๆถูกต้องไร้ที่ติ เซียฝานเทียนไม่ทันสังเกตว่ามีชายคนหนึ่งและเซินเปิ่นฉีที่อยู่อีกห้องกำลังจับตามองทุกอิริยาบถ ในการรับประทานอาหารของเขาผ่านกล้องวงจรปิด วิธีใช้ตะเกียบถูกต้อง ในปัจจุบันนี้มีคนน้อยนักที่จะรู้เทคนิคการใช้ตะเกียบสำหรับเขี่ยแยกคีบคลุก และวางอย่างถูกต้องอิริยาบถในการรับประทานอาหารใครจะปล่อยวางแต่ก็ถูกต้องอย่างน่าประหลาดใจ เซี่ยฝานเทียนรับประทานอาหารอย่างละเมียดละไมเขาหรี่ตาเพลิดเพลินไปกับอาหารเลิศรสในมื้อนี้ วัตถุดิบต่างๆที่พลีชีพมาเป็นอาหารให้เขาคงรู้สึกว่าไม่เสียดายชีวิต มื้อนี้ใช้เวลากินอยู่เกือบชั่วโมงจากนั้นสาวใช้ก็เสิร์ฟของหวานขึ้นโต๊ะ รอยยิ้มน้อยๆแสดงความขอบคุณปรากฏบนใบหน้าของเซี่ยฝานเทียนทันที อร่อยมากขอบคุณพวกคุณทุกคนและฝากขอบคุณเชฟด้วยนะครับ เป็นอย่างไรครับคุณชายใช้ได้ไหม ชายร่างสูงใหญ่ขมวดคิ้วพลางจ้องมองภาพจากกล้องวงจรปิด ดูเซี่ยฝานเทียนกำลังเบิกบานใจกับการรับประทานอาหารครั้นได้ยินคำพูดเร่งรัดจากบัตเลอร์ก็แสดงสีหน้าเบื่อหน่ายพร้อมกับโบกมือแสดงสัญลักษณ์อันเป็นที่รู้กันว่ายกให้บัตเลอร์เป็นคนจัดการแทนแล้วก็ล่าเดินกลับไปยังห้องหนังสือ เซินเปิ่นฉีโล่งอกขึ้นมาทันที คุณเซี่ยขออภัยที่ให้รอนาน เมื่อเห็นเซินเปิ่นฉีเดินเข้ามาเซี่ยฝานเทียนก็ยืนขึ้นเก้ๆกังๆ ไม่นานเลยครับ อย่าพูดแบบนั้นสิผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณสำหรับโอกาสที่ให้ผมได้กินอาหารมื้อที่สุดยอดเช่นนี้ รสชาติพอใช้ได้ไหมครับ อร่อยมากเลยครับ อร่อยทุกอย่างเลย แน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะเชฟแต่ละคนของเรามาจากร้านอาหารในเครือของบริษัท ที่มีฝีมือชั้นครูทั้งนั้น ถ้าไม่สามารถปรุงอาหารให้อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจได้ ก็น่าผิดหวังนะครับ งั้นดีเลยเชิญทางนี้ครับ เรามาคุยกันเรื่องรายละเอียดและเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับงานกันเลย คนตรงหน้าในวันนี้ต่างกับที่เจอกันในวันนั้นนิดหน่อย เพราะวันนี้คุณเซินเปิ่นฉีในชุดสูทลองเทลสีบรอนซ์ดูอ่อนกว่าวัย กระฉับกระเฉง กิริยาท่าทางสง่าผ่าเผยและดูมีระเบียบแบบแผน น่าจะทำหน้าที่พ่อบ้านหรือบัตเลอร์ดูแลคฤหาสน์หลังนี้มาหลายปีแล้ว เมื่อเดินตามบัตเลอร์มาถึงห้องรับแขก ซึ่งบนเพดานตกแต่งด้วยโคมไฟแชนเดเลียร์หรูหรา เซียฝานเทียนก็นั่งลงตรงโซฟาด้วยความประหม่า เพราะมันน่าจะทำมาจากหนังแท้เป็นแน่ เมสาวนำชาดำมาเสิร์ฟได้ทันใจ รายละเอียดของงานก็เป็นเหมือนกับที่ผมเคยคุยกับคุณก่อนหน้านี้ คือคุณต้องทานอาหารเป็นเพื่อนคุณชายชิวหยวนเสียง เจ้านายของเราวันละ4 มื้อ เพียงแค่คุณทานอาหารกับท่านด้วยท่าทางปกติก็พอ นอกเหนือเวลาทานอาหารก็เป็นเวลาส่วนตัวของคุณ ถ้าวันไหนที่ท่านไม่ทานอาหารที่บ้าน คุณก็ต้องไปทานเป็นเพื่อนท่านตามสถานที่นัดหมาย ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าอาหาร ทางเราจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบเอง ถ้ามื้อไหนท่านไม่ต้องการให้คุณทานเป็นเพื่อน เราจะแจ้งคุณ ผ่านกล่องข้อความหรือโทรศัพท์ ส่วนวันหยุด เนื่องจากต้องทานอาหารทุกวัน ดังนั้นคุณจะมีวันหยุดแค่เดือนละ 6-8 วันเท่านั้น หากต้องการลาหยุดขอให้คุณแจ้งล่วงหน้า2 วัน ผมจะได้เรียกคนอื่นมาทานอาหารเป็นเพื่อนท่านแทน ต้องทดลองงาน3 เดือน ส่วนเงินเดือนก็เดือนละ 60,000 คุณมีอะไรสงสัยอยากถามอีกไหม 60,000 ไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม แค่กินอาหารเป็นเพื่อนก็รับหน่อๆตั้ง 60,000 ในใต้หล้ายังมีเรื่องดีๆ ให้ได้พบเจออย่างนี้จริงๆหรือเนี่ย เมื่อเห็นสีหน้าของเซี่ยฝานเทียนเปลี่ยนไป เซินเปิ่นฉียังคิดว่าตนเสนอเงินเดือนให้น้อยเกินไปจึงพูดต่อ ช่วงทดลองงานรับไปแค่นี้ก่อน หากผ่านเมื่อไหร่จะปรับเพิ่มให้อีก ไม่มีปัญหาเลยครับ ขอให้ผมได้ลองทำดู แต่ว่าช่างดีเหลือเกิน รู้สึกว่าคุณเซินเปิ่นฉีดูโล่งอกอย่างเห็นได้ชัด มีอะไรสงสัยอีกไหม ถามได้เลย เราจะพยายามจัดสรรให้เหมาะสมที่สุด ขอที่พักฟรีได้ไหมครับ เมื่อได้รับอนุมัติที่พักฟรี วันรุ่งขึ้น เซียฝานเทียนก็รีบขนย้ายข้าวของมาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ทันที ด้วยอารมณ์เดือดจัดที่พ่อขาดความรับผิดชอบ เขาจึงนำของที่ระลึกที่พ่อไปเที่ยวและซื้อมาเก็บสะสมไว้ไปขายจนเกลี้ยง เลยมีเงินติดตัวมาโปะค่าผ่อนรถได้หลายเดือน จากนั้นก็ได้รับข้อความสั้นๆง่ายๆจากพ่อว่า ขอโทษด้วยไอ้ลูกรัก พ่อยังปลอดภัยดี ทำไมยังไม่ถูกเจ้าหนี้ฆ่าให้ตายไปเลย เมื่อรู้ว่าพ่อยังอยู่ดี เซียฝานเทียนก็สบายใจเปราะหนึ่ง แม้เคยโกรธจัดที่พ่อแอบเอาบ้านที่เขาผ่อนอยู่หลายปีกว่าจะหมดไปจำนอง กระนั้นก็ยังภาวนาให้พ่อสบายดี ก็ยังแอบคิดเข้าข้างตัวเองนิดหน่อยว่า กว่าจะได้งานที่เงินเดือนสูงๆเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าบ้านยังขายไม่ออก ก็มีทางเป็นไปได้ที่จะซื้อบ้านหลังเดิมคืนมา เพราะเป็นบ้านแห่งความทรงจำระหว่างเขากับพ่อแม่ น่าเสียดายที่ถูกยึดไปขายทอดตลาดแบบนี้ มีข้าวของที่ต้องขนย้ายไม่น้อย แต่เพื่อประหยัดค่าขนส่งจำต้องสลัดข้าวของส่วนใหญ่ทิ้งไป นอกจากสิ่งของจำเป็น สิ่งของในความทรงจำ แล้วก็งานเขียนที่หอบไปไหนมาไหนด้วยตลอด รวมแล้วก็มีข้าวของแค่2ลัง เท่านี้ก็สามารถย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในบ้านเจ้านายได้อย่างสบายหรือ ครั้นมายืนอยู่หน้าบ้านที่เคยอาศัยมากว่า 20 ปี เซียฝานเทียนก็ต้องถอนหายใจด้วยความเสียดายและเจ็บปวด คาดไม่ถึงว่าแม้แต่ที่ซุกหัวนอนก็ยังรักษาเอาไว้ไม่รอด แต่จะทำอย่างไรได้ นอกจากแก้ปัญหาไปทีละเรื่อง